เรายังอยู่กันในเรื่อง multiple screen นะครับ ต่อมาเราจะพูดถึงเรื่องการใช้งาน route นะครับผมที่ advanced นะครับมากขึ้นนะฮะ ก็คือในกรณีที่เรามีสกรีนนะครับหรือว่ามีหน้าหน้าจอเนี่ยหลาย ๆ หน้าจอนะครับ อยากจะแบบส่งกันไปส่งกันมานะครับหลาย ๆ หน้าจอเลยเนี่ยบางทีนะครับ ถ้าเราใช้วิธีนะครับแบบ basic ที่เราทำกันก็คือใช้นะครับ navigator นะครับ of context push เนี่ยแล้วก็ pop push แล้วก็ pop ไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีมันจะงงนะครับว่าตกลงหน้าจอไหนเป็นหน้าจอไหนนะครับผมเนื่องจากว่าเรามีหลายหลายๆหน้าจอมากถูกไหมครับแอปมันใหญ่ขึ้น มีหน้าจอมากขึ้นนะครับ การส่งค่าการรับค่าอะไรต่างๆ ก็ต้องเป็นไงตามมากขึ้นตามใช่ไหมฮะซึ่งมันอาจจะทำให้แบบว่าเราสับสนหรือว่าแบบปวดหัวกับมันได้นะฮะเราสามารถใช้นะครับ route นะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งเรียกว่า route name นะฮะอ่าขออภัยเรียกว่า name route นะครับ ซึ่งก็คือการที่เราเนี่ยกำหนดชื่อนะฮะแล้วก็เราสามารถใช้นะครับสิ่งที่เรียกว่า register นะครับ หรือว่าการเอาชื่อของหน้าต่างๆเนี่ยมามา register ไว้ที่ main dot dart ก่อนเป็น list นะครับว่าในแอปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีหน้าอะไรบ้างนะครับผม โอเค เรามาดูตัวอย่างนะครับ การใช้งานกันเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะนะครับทำอย่างนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลบอันนี้ออกก่อนนะครับ ในส่วนที่เป็น push นะฮะ push ลบออก โอเค push ลบออกแล้วนะครับ save โอเค ไม่มี error นะ ต่อมานะครับ กลับมาดูที่ material app นะครับ อันดับแรกนะครับ อย่างที่บอกไปก็คือเราต้อง register ก่อนนะครับว่าหน้าทั้งหมดเลยเนี่ยในแอปของเราเนี่ยจะมีหน้าอะไรบ้างนะครับ เราสามารถนะครับใช้สิ่งที่เรียกว่า routes นะฮะ route นะฮะ ตรงนี้เนี่ยเขาต้องการ map นะฮะ map ที่เป็น string แล้วก็ตามด้วย widget นะครับที่ map string แล้วก็ widget นะฮะ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ map แบบนี้นะครับ string นะครับ string ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นชื่อของอหน้าที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น new screen นะครับ เราสามารถตั้งชื่อให้ new screen ได้เลยตรงนี้ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ new screen ตามด้วยนะครับ context นะฮะ แล้วก็ return ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถใส่ new screen เข้าไปได้นะครับแบบนี้อ่ะแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราทำเราเราเซฟเลยเนี่ยมันจะ error นะครับ เพราะว่า new screen ของเราต้องการค่าใน constructor ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะลบออกก่อน เราจะลบมันออกไปเลยนะครับ ผมก็จะลบนะครับใน new screen ออกไป save อ่าแล้วก็ยังมีของส่วน widget text ตรงนี้ด้วยนะครับ ผมก็จะใส่ค่ากลับไปเป็น abc โอเค เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ สมมุติว่าผมมี new screen สอง new screen สาม new screen สี่ นะครับผม ลองลองนึกถึงแบบนี้ก็ได้ฮะ เราสร้างแอป เอ่อ สมมุติว่าเป็นแอปขายของก็แล้วกันนะครับ ในแอปขายของต้องมีหน้าอะไรบ้างครับ หน้าเอ่อ member ใช่ไหม หรือว่า user ใช่ไหมครับ ก็คือหน้าจัดการสมาชิกนะฮะ มีหน้าอะไรครับ หน้าสินค้าใช่ไหม หน้า product list นะฮะ มีหน้า สินรายละเอียดของสินค้าใช่ไหมครับ คือก็คือ product detail ใช่ไหม อ่าอาจจะมีหน้าคิดเงินนะครับ หน้าอะไรก็โอ้เยอะแยะเลยนะฮะ เราสามารถใช้นะครับ หน้าพวกนั้นเนี่ยมา register ต่อๆกันได้แบบนี้ อาจจะเป็นนะครับ new screen สอง new screen อ่าสาม new screen สี่ ก็แล้วแต่ ตรงนี้ก็เปลี่ยนตามนะฮะ new screen สอง new screen สาม new screen สี่ แล้วแต่เรานะครับผม อ่า นี่ผมยกตัวอย่างให้ดูนะ นะครับผม ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะใช้แค่หน้าจอเดียวนะครับ เพื่อแสดงให้ดูก็แล้วกัน เพื่อที่จะได้จะได้เข้าใจคอนเซปต์นะครับ แล้วก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้นะ New screen ตรงนี้นะครับ เราสามารถนะครับมาใส่นะครับ ฟังก์ชันตรงนี้ได้ โดยการเรียกใช้นะครับ navigate นะครับ navigator นะฮะ of นะครับ context เหมือนเดิม ตามด้วย push ไม่ใช่ push ธรรมดาแล้วนะครับ ต้องเป็น push name นะฮะ ใน push name เนี่ย เราสามารถที่จะ นำชื่อตรงนี้มาได้เลยเนี่ย new screen ใส่เข้าไปได้เลยนะฮะนะครับ โอเคเห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็สามารถนะครับ สลับไปมาระหว่างสองหน้าจอได้เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ เพียงแต่วิธีการเราจะเปลี่ยนเป็นการที่เราใช้ชื่อเนี่ยมา register นะฮะ ลักษณะแบบนี้ ชื่อตรงนี้จริงๆจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ขอให้สื่อถึง widget หรือว่าหน้าจอที่เราต้องการที่จะเข้าถึงก็พอแล้วนะครับ เช่นตรงนี้มันชื่อ new screen ใช่ไหม เราก็จะตั้งชื่อเหมือนกันก็ไม่เป็นไรนะครับ หรือไม่เหมือนก็ไม่เป็นไร ขอให้เราเข้าใจก็พอนะฮะ โอเค แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ เราสามารถใส่ในส่วนที่เป็น initial นะครับ route ได้ด้วยนะครับ initial route ก็คือหน้าที่เป็นหน้า default หรือว่าหน้าหลักนะครับ ถ้าเป็นเว็บไซต์ก็เหมือนหน้า index นะครับ เราสามารถใช้เครื่องหมาย slash แบบนี้เฉยๆ ก็ได้เพื่อที่จะเข้าถึงหน้าแรกสุดก็คือหน้า index นะครับ แล้วก็ save โอเคนะครับ โอเค ต่อมา ในกรณีที่เราตั้งชื่อแบบนี้เยอะๆเนี่ย ถ้าเราพิมพ์ชื่อผิดนะครับออย่างกรณีนี้ผม เพิ่มตัว e ไปตัวหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับว่าอันนี้เราใช้ในกรณีที่แอปของเรามันใหญ่มากใช่ไหม มันก็จะเกิดอาการแบบนี้ฮะ error แน่นอนว่ามันต้อง error เพราะว่าชื่อมันผิดถูกไหมครับ วิธีการที่เราจะหลีกเลี่ยงนะครับ การความผิดผิดพลาดตรงนี้ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับผม เราสามารถเข้าไปที่ new screen ตรงนี้นะครับ และเราสามารถตั้งชื่อตรงในส่วนที่เป็น stateful widget ตรงนี้ที่เป็นคลาสอันแรกเนี่ย โดยที่เรานะครับสามารถตั้งชื่อ route นะครับ ตั้งชื่อให้ route ได้นะครับ โดยการที่เรานะครับ จะใช้นะครับ keyword static const นะครับ string route name นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็จะ เอาชื่อตรงนี้ new screen เนี่ยมาใช้แทน นะครับแบบนี้ อ่า สิ่งที่แตกต่างจากการนะครับสร้าง property ธรรมดาเนี่ยก็คือเราใช้ keyword static แล้วก็ const เข้าไปด้วยนะครับผม เพื่อที่จะเข้าถึงตัว ตัว property ตัวนี้ นะครับ โดยตรงได้โดยที่ไม่ต้อง instantiate หรือว่าสร้าง object นะครับผมฟังให้ดีนะอ่ะเรามาดูตัวอย่างกัน อ่า ปกติเราก็ต้องพิมพ์ชื่อแบบนี้ใช่ไหมครับ เป็น string แบบนี้ใช่ไหมเราเปลี่ยนใหม่เป็นนะครับเอา object นะครับ โดยที่เอาชื่อของ class มาอย่างเดียว ไม่ต้อง instantiate แบบนี้นะฮะ เพราะว่าเราใช้ keyword static ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ต่อมาแล้วก็ใส่เครื่องหมาย dot เข้าไป แล้วก็ตามด้วย route name นะครับ แบบนี้ ซึ่งจะทำให้นะครับ string ตรงนี้เนี่ยมันเข้าถึงในส่วนที่เป็น new new screen อันนี้ได้เลยนะครับผม ป้องกันการผิดพลาดในการพิมพ์ชื่อบ่อยๆนะฮะ แล้วก็สามารถนำตัว new new screen แล้วก็ route name ตรงนี้มาใช้ได้เหมือนกันนะครับผม ก็ จะได้ผลลัพธ์เหมือนเดิม แต่ลดความผิดพลาดที่ เราอาจจะพิมพ์ชื่อผิดนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ก็นะครับเราก็ได้เรียนรู้เรื่องการใช้ name นะครับ route นะครับ หรือว่าการเข้าถึง route โดยที่เราตั้งชื่อนะฮะ ให้กับ สกรีนต่างๆ ที่เรามีนะฮะ โดยที่เรานำสกรีนต่างๆนี่มา register ตรงนี้นะครับผม นะครับ มีกี่สกรีนก็ register ไป register ไปเยอะๆเลยก็ได้ครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ import เข้ามาตรงนี้ด้วยนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวหน้านี้ไม่รู้นะครับว่าเราพูดถึงหรือว่าเราอ้างอิงถึง Object อะไรหรือว่า class อะไรนะครับผม ก็โอเคครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ